มีหลายคนสอบถามว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นต่อเข้าออฟฟิศเลยวันนี้ก็เข้าออฟฟิศมาประชุมนะครับ โดยปกติงานของต่อก็จะเข้าออฟฟิศประมาณเดือนละครั้ง2ครั้งนะครับ เป็นการประชุมทีมนะครับ รายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์นะครับ แล้วแต่ว่าหัวหน้าจะเรียกช่วงไหนนะครับ อันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวห้องประชุมที่ออฟฟิศนะครับ ตัวออฟฟิศของต่อก็จะอยู่ที่ FYI Center ที่สำนักงานใหญ่ของอนันดานะครับ เนื่องจากว่าบริษัทเรานะครับเป็นบริษัทลูกของอนันดานะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยครับ วิวสวยมากๆครับ ด้านนี้ก็จะเป็นวิวฝั่งสุขุมวิท 24 นะครับ ก็จะมองเห็นตึกสูงย่านพร้อมพงษ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศห้องประชุมนะครับ ก็มีการพักเบรกทานข้าวกันนิดหน่อยก่อนเริ่มประชุมต่อนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมประชุมทีมต่างๆ แล้วก็เวิร์กช็อปนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษก็คือหัวหน้าก็ให้ทำเวิร์กช็อปแล้วก็มีเงินรางวัลแจกด้วยนะครับ แล้วก็นี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้รับรางวัลเงินสดหลังจากชนะประกวดแคมเปญในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปทานข้าวกันนะครับ โดยปกติแล้วหลังประชุมนะครับ ก็จะมีการทานข้าวกับหัวหน้าแล้วก็เพื่อนๆในทีมนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่เกสรอมรินทร์เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวกันว่า วันนี้เราทานอะไรกันนะครับ ในคลิปหน้านะครับ